รองโฆษกไทยภักดีเป็นปลื้มชาวบางพลัดนำป้ายมาติดหน้าบ้านเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการปราบโกง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าที่ร้อยตรีสานนท์บุญมี รองโฆษกพรรคไทยภักดี ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า ลงพื้นที่ไปพบพี่น้องในเขตพื้นที่บางพลัด เนื่องจากมีคุณลุงท่านหนึ่ง ชื่อคุณลุงปรีชา แจ้งว่าพี่น้องในชุมชนเขตบางพลัดอยากพบและพูดคุยในช่วงบ่าย จึงได้เดินทางไปพบกับพี่น้องถึงที่บ้าน พอไปถึงที่บ้านรู้สึกตื้นตันใจ เนื่องด้วยเจ้าของบ้านและคุณลุงได้เอาป้ายที่มีคำว่าปราบโกงไปติดไว้หน้าบ้าน จึงได้สอบถามว่าทำไมถึงอยากเอาป้ายนี้มาติดหน้าบ้าน พี่น้องได้บอกว่าเห็นป้ายนี้แล้วนึกถึงยันปราบโกง จึงอยากจะเอาป้ายนี้มาติดไว้หน้าบ้าน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการปราบโกง ได้ฟังพี่น้องประชาชนพูดอย่างนี้แล้วรู้สึกตื้นตันใจและมีความหวังมาก เพราะอย่างน้อยยังมีพี่น้องชาวบางพลัดและกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญของการปราบโกงอย่างจริงจัง และขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ในโอกาสต่อไปจะได้พบปะพูดคุยรับฟังความเห็นของพี่น้องทุกท่าน มาร่วมกันปราบโกงปกป้องสถาบันและปฏิวัติปฏิรูปพลังงานกับพรรคไทยภักดีนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ